นะคะ
พี่ธงสวัสดี
อ่ะอิงฟ้าอัปเดตความพร้อมหน่อยลูกจะไปแล้วเดือนตุลานี้
ก็ถ้าใจก็คือพร้อม 100% แล้วค่ะ ก็แต่
อืม
อืม
ว่าเหลือในเรื่องของการเตรียมพร้อมที่แบบว่าอาจจะต้องแบบหนักแน่นมากขึ้นที่ยังมองว่ายังได้อีกไปได้อีกอะไรเงี้ยคือเรื่องของการเดินแล้วก็ภาษาในเดือนหน้าก็เตรียมพร้อมตารางแน่นค่ะ
อืม อืม อย่างภาพชุดว่ายน้ำที่ปล่อยออกมากับชุดราตรีเนี่ยมันเป็นภาพ portrait ที่ทางกองไทยตั้งใจส่งให้กองใหญ่ไหมอ่ะ
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่อันนั้นแค่น้ำจิ้มที่เราเคยถ่ายไว้แล้วแต่
อืม
อืม
ว่า portrait ที่เราจะถ่ายแบบยิ่งใหญ่จริงๆก็คือวันที่1กันยาซึ่งเราจะรวมแบบ
อ๋อแปลว่าจะ
อืม
makeup artist แล้วก็รวมถึงดีไซเนอร์
วางไว้ประมาณกี่ลุคคะอิงฟ้า
อืม เออ
ก็น่าจะเยอะอยู่ค่ะเราก็เล่นใหญ่อยู่พอสมควร
จะเริ่มปล่อยเมื่อไหร่จะเริ่มปล่อยเมื่อไหร่
จะเริ่ม
ปล่อยภาพทีละนิดอะไรอย่าง
ปล่อยให้แบบแฟนๆ
อ๋อ
เงี้ย
ได้ดู
ก็น่าจะเป็นช่วงเราก็จะมีเวลาเดินเกมของเราอะไรเงี้ยก็อาจจะเป็นช่วงเดือนหน้าเนี่ยแหละค่ะ
เออ เออ
แต่ว่าตอนนี้วางแผนไว้แบบ
อืม
หนักเลยใช่ไหมครับที่ยังไม่ปล่อย
หนักอยู่เหมือนกันค่ะหนักอยู่เหมือนกันเพราะว่าเนี่ยคือด้วยตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นสไตลิสต์ makeup ก็คือแบบเขาก็นำเสนอมาให้เราค่อนข้างที่จะเยอะมากๆอะไรเงี้ยเราก็จะแบบเลือกสิ่งที่ดีที่สุดค่ะอืม
อืม อืม
ชุดว่ายน้ำเราจะไปถ่ายแถวไหนอะ
ชุดว่ายน้ำอันเนี้ยยังไม่แน่ใจเพราะว่าส่วนตัวอาจจะต้องถามทางกองอีกทีเพราะว่าเนื่องจากว่าเจ้าภาพปีนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะ นิดหนึ่ง
อืม
เราก็ต้องดูแบบคิดให้รอบคอบก่อนอะไรเงี้ยค่ะ
อันนี้เป็นการยืนยันไหมอิงฟ้าว่าเหมือนการประกวดมิสแกรนด์อินเตอร์ปีเนี้ยมันจะแบบว่าเหมือนชุดว่ายน้ำมันเหมือนจะต้องแบบมิดชิดมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
เขาให้พูดไหมเขาให้พูดหรือเปล่า
ไปแล้วแม่
เนี่ย
อาจจะแบบว่าแต่คือยังไงก็ยังมีรอบนี้อยู่ถูกไหม
ถ้าในมุมมองหนูว่าหนูคิดว่า
เขาบอกว่ามีนะคะ
มีค่ะมี
อามี
เขาบอกว่ามี
แต่ว่าอาจจะไม่ได้เป็นชุดว่ายน้ำ
อืมเหมือนที่เคยเห็นกันบนเวทีแกรนด์ถูกไหมความ
อืม อืม
ใช่
เซ็กซี่อะไรอย่างเงี้ยเนาะ
แต่ว่าจริงๆ
ทำไปแล้ว
หนูมองว่าต่อให้ไม่ได้เป็นชุดว่ายน้ำมันก็สามารถแซ่บได้ถ้าเป็นแบบ bodysuit อาจจะเป็น bodysuit รัดรูปหรือเปล่าต้องรอดูค่ะ
อืม
แต่เห็นเขาบอกว่าจะมีการจัดชุดว่ายน้ำแยกเป็นแบบจัด
เห็นเขาบอกว่ามีแต่ว่าแยก เป็น
ไป
มันจะเป็น private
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 เลย
เป็น private เลย
อ๋ออันนี้หนูก็ยังไม่มั่นไม่ทราบเหมือนกันไม่มั่นใจ
เมื่อวานบอกแล้วว่าจะเป็นแบบว่า
ว้าว
แบบ
ก็
private เลย
แล้วตอนนี้เรื่องภาษาเราเป็นไงบ้างเพราะว่าบางคนก็ยังแบบว่านะยังแบบว่ายังแบบหวั่นแบบติงเราในเรื่องของภาษาอยู่อะไรอย่างเงี้ย
คือจริงๆมันก็สื่อสารได้มันพอสื่อสารได้พอ
อืม
ก็ยังเชื่อในสัญชาตญาณการเอาตัวรอดของเราว่าถ้าเราไปอยู่ตรงนั้นน่ะเราสามารถที่จะสื่อสารกับเพื่อนๆได้แต่ว่าเราอาจจะไม่ได้แบบเป๊ะ100%แบบว่าเหมือนกับว่าเป็นแบบเจ้าของภาษาอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า
อืม อืม อืม
แน่นอนว่ามันก็ยังอย่างที่บอกว่ายังได้อีกก็เดือนหน้าเราก็อัดตารางแน่นเช่นเดียวกันก็คือไม่ว่าจะเป็นออนไลน์เรียนออนไลน์หรือว่าเรียนแบบตารางเรียนที่เรียนกับคุณครูต่างชาติจริงๆ
อืม
แต่ถ้าเราสมมติว่าเราได้ตอบคำถามแล้วเราจะขอล่ามไหม
อะไรเงี้ย
ขึ้นมา
คิดว่าไม่ค่ะ
อืม
อย่างเราก็ถือว่าแบบว่า
ลองฟังคำถามดูก่อนอะไรเงี้ยถ้าสมมุติว่าเราเพื่อความชัวร์จริงๆถ้าเราไม่ได้อะไรเงี้ยเราก็ใช้ล่าม
แล้วก็ใส่ราม
safe ดีกว่าเพราะว่า
อืม
แต่เราก็
จริงๆมันไม่ใช่แค่เราที่ไม่ได้อาจจะไม่ได้เป๊ะภาษาอังกฤษเรามีอีกหลายๆประเทศที่เขาก็
ประเทศอื่นก็มีใช่แถบละแถบ
ใช้ล่ามเช่นเดียวกันอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อิงฟ้าวันนี้เรามาเปิดตัวมงกุฎมิสแกรนด์กรุงเทพมหานครซึ่งเราก็ถือว่าเป็นรุ่นพี่เราอยากฝากอะไรถึงรุ่นน้องบ้างสำหรับปีนี้บ้างคะ
ก็อยากจะให้ทำให้เต็มที่ค่ะ แล้วก็พยายามควักความเป็นตัวเองออกมาให้ได้ที่สุด เพราะหนูเชื่อว่าไม่ว่าจะเป็น PD หรือว่าจะเป็นบอสเนี้ยเขามองหาอะไรที่มันมีความต่าง
ที่เกินแน่
พยายามอย่าเดินตามเส้นทางที่แบบมีคนเดินไปแล้วอะไรเงี้ยมันจะทำให้เราจำไม่ได้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะจำได้นั่นก็คือเสน่ห์ความเป็นตัวเองก็คือดึงออกมาให้ได้มากที่สุดความสามารถ ในการเป็นนางงาม แล้วก็ความสามารถที่จะสามารถทำให้คนจำได้ เช่นเดียวกัน
อวยพรน้องๆนิดนึง
ขอแป๊บนึงนะขอย้อนกลับเรื่องแบบว่าลุคแต่ละลุคในการไปประกวดอย่างชุดราตรีอย่างเงี้ยมีการคุยรายละเอียดไหมครับว่าจะเป็นสีไหนอะไรยังไงแบบเนี้ย
อ่า
อ๋อ
ห้องเสื้อเยอะมากตอนนี้
มีคร่าวๆใช่ห้องเสื้อเยอะมากค่ะเราก็เลยเรายังไม่ได้เคาะว่า
ห้องเสื้อเยอะมาก จะเป็นแบบไหน
จะเป็นแบรนด์ไหนอาจจะมีการประชุมกันครั้งใหญ่ในเดือนหน้าเนี่ยค่ะต้นเดือนเลย
เราต้องเลือกอีกทีหนึ่งใช่ไหมครับ
ใช่เพราะก็อยากจะเลือกที่ดีที่สุดจริงๆ
อย่างหลายๆคนก็มองว่าเอ้ยอิงฟ้าแบบ สีแบบสีทองเนาะนำโชคอะไรอย่างเงี้ยอาจ
เออ
อ๋อ
จะเป็นสีทองอะไรอย่างงี้หรือเปล่า
สีเขียวต้องสีเขียวเท่านั้น
เขียวไหนอีกแล้ว
ต้องสีเขียวเท่านั้น
ต้องมารอลุ้นดูแต่ว่าจริงๆหนูก็ไม่ได้ดูเรื่องของมูนะคะจะดูด้วยความเราชอบมากกว่าที่เราใส่แล้วเรามั่นใจ
จะมีแบบว่ามูไหมแบบว่าดูไหมว่าเอ้ยสีไหนเป็นสีแบบ
สีตาม
เออสีนำโชคอะไรอย่างเงี้ย
สีนำโชคของเราอะไรอย่างเงี้ย
วันอย่างเงี้ยนะ
หนูว่าไม่แต่ว่า พี่เลี้ยงไม่แน่ <laughs> พี่เลี้ยงไม่แน่
ก็เรียกว่าสวย50มู50แล้วเออ
<laughs> อาจจะด้วยอาจจะด้วย
อ่ะฝากน้องๆหน่อยฝากเวทีมิสแกรนด์กรุงเทพหน่อยค่ะ
ค่ะ อ๋อก็เป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้ทุกคนค่ะทำให้เต็มที่นะคะการเป็นมิสแกรนด์กรุงเทพเห็นแน่นอนว่าด้วยความที่เราผ่านไปแล้วจะเข้าใจเลยว่ามันค่อนข้างที่จะยากเดินก็เป็นคนแรกด้วยจะทำยังไงให้คนไม่ลืมเราอันนั้นคือสิ่งที่อาจจะต้องทำการบ้านเยอะ มากกว่าหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็มันไม่มีอะไรยากเกินความพยายามสู้ๆค่ะเป็นกำลังใจให้
โอเคขอบคุณนะคะ
โอเคค่ะขอบคุณค
เอ
ขอบคุณนะค่ะ
ะ
เออ